วะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อแอลณปภารัตนวงศาค่ะ ชื่อทางธรรมแก้วมั่นศีลค่ะ อายุ 60 ปีค่ะ เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ตอนนี้มาบำเพ็ญอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำค่ะ แอลจะส่งการบ้านในเรื่องของ ตอนนี้ยังมีกังวลอยู่ค่ะที่นี่มาในเรื่องของลูกค่ะ <laughs> ก็คือตอนนี้ค่ะ หลังจากที่แอลขึ้นมาที่บำเพ็ญที่นี่ค่ะ แล้ว ที่บ้านนะคะตอนนี้เขามีแก๊งค่ะพี่มันมีแก๊งมอเตอร์ไซค์ค่ะ ก็คือตอนนี้ท่านแต่ละคนค่ะ ไม่ว่าพ่อบ้านหรือลูกสองท่านนะคะน้องเขามีรถมอเตอร์ไซค์กันคนละคันค่ะ และไม่ใช่เป็นคันที่เล็กๆค่ะ มันเป็นคันใหญ่อะค่ะ ที่เขาซื้อกันมาค่ะ แล้วตอนนี้พอวันหยุดเหมือนกับวันหยุดก็คือ3คนพ่อลูกก็ จัดการขับรถกันตามไปหาอะไรกินอะไรประมาณนั้นค่ะแล้วพอไม่ได้เข้าแก๊งอะค่ะ คือตอนที่ว่ามีพ่อเขาอยู่ด้วยอะบางทีการขับก็ขับกันไปเรื่อยๆใช่ไหมคะมันไม่ได้ขับเร็วอะไรมากมาย แต่พอสองคนพี่น้องอะค่ะโอ้พอมาทดลองรถกันแต่ละทีอะค่ะ มันคือให้เห็นเราเห็นไมล์อะค่ะพี่หน่อยมันจะเห็นแบบ170 180โหมันตกใจอะทำไมมันขับกันเร็วประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า พอเตือนเข้าไปเขาก็บอกว่าเขาก็ประมาณแล้วครับแม่ว่าถนนมันโล่งแล้วมันสามารถที่จะเร่งเพื่อที่จะดูว่ามันรถมีปัญหาอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็มาคือรู้สึกว่ามัน คือก่อนหน้านี้เราเจอที่พี่จิรสาใช่ไหมคะที่ท่านก็มีลูกที่เสียชีวิตไปกับอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่อย่างนี้เหมือนกันก็เอาตรงนี้ไปบอกน้องน้องเขาอยู่แล้วก็บอกว่าเขาก็บอกว่าเขาระวังเต็มที่แต่เราก็ต้องมาทำใจที่เราจริงๆอะค่ะพี่หน่อยว่า จริงๆอะคนเราถ้ามันจะตายมันอยู่ตรงไหนก็ตาย อยู่ในบ้านก็ตาย อยู่ตรงไหนก็ตาย นอนอยู่ก็ตายก็ได้ มันไม่จำเป็นต้องขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วมันตายหรอก เพราะถ้าถึงที่จะตายอะค่ะ วิบากกรรมไม่สามารถที่จะหนีได้อะเหมือนพระพุทธเจ้าที่บอกว่าเอาหินมาทั้งภูเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าไม่มีจริงๆยังไงมันก็ไม่ตายอะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามที่จะคิดในส่วนตรงนี้แหละค่ะ แต่การที่ มีความผูกพันในเรื่องของแม่ลูกอะมันรู้สึกว่ามันตัดยากอะค่ะ ที่จะให้เราไม่เป็นห่วงเลยอะค่ะแล้วก็มาเพิ่มศีลที่ตัวเองค่ะไม่น้อยตรงที่ว่าเราต้องมาทำที่เราจริงๆเราต้องมาเพิ่มศีลที่เรา ตอนนี้ก็พยายามพากเพียรเรื่องมื้อเดียวอยู่ค่ะ แต่มันก็หลุดหลุดดับดับดับอยู่ค่ะ <laughs> คือมันก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ต้องพากเพียรในส่วนของเราจริงๆ เราต้องเพิ่มศีลของเราจริงๆค่ะ ไม่ต้องไปเพิ่มที่ลูกหรือที่ใครทั้งหมด คือเมื่อไหร่ที่เราทุกข์อะแอลคิดว่า คือตอนนี้รู้สึกว่าเรามาอยู่ที่นี่อะเราสามารถที่จะทำเพื่อตัวเองได้แล้วอะพี่คือเหมือนกับตัวเราเราสามารถที่จะอยู่รอดได้โดยไม่มีอะไรแล้วแหละแต่พอหันกลับไปอ่ะรู้สึกว่าโหข้างหลังเนี่ยมันยังไกลเราอีกเยอะมากอ่ะพี่มันยังห่างไกลกันมากๆเลยเขายัง ยังเนื้อสัตว์อยู่ยังอะไรทุกอย่างอยู่อะค่ะแต่ก็เขาก็ภาคเพียรในสารในฐานของเขาที่เขาจะพยายามทำในส่วนของเขาที่เขาทำได้อะค่ะแต่เราเห็นในส่วนของลูกที่เขาภาคเพียรในส่วนของศีลของเขานะคะพี่ที่พอเขาทุกข์อะไรขึ้นมาเขารู้ว่าเขาต้องเพิ่มศีลเขารู้ว่าเขาต้องเพิ่มศีลแต่โซนวิธีไหนก็เรื่องของเขาแต่รู้ว่าเขาต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราก็ทำใจของเราไปเรื่อยๆแล้วก็ คือรู้สึกว่าความทุกข์ของเราที่เราเคยมีอะค่ะที่มันจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะการที่ทำยติปริวัติตังอะค่ะคิดว่ามันยากแต่เราต้องพยายามทำให้ได้เพราะเราต้องจากกันอยู่แล้วไม่ว่าตอนเป็นหรือตอนตายค่ะค่ะก็ขอส่งการบ้านค่ะประมาณนี้ค่ะพี่ สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่แอล โจทย์ของใครของใครก็จะเหมาะสมกับท่านนั้นนะคะ พี่แอลแบบเหมาะสมกับโจทย์นี้ไงคะก็เลยได้ทำดูเหมือนมันจะยากเพราะว่าถ้ามันง่ายพี่แอลก็ไม่ได้มาเล่าสู่กันฟังหรอกนะคะ ก็จะเป็นผ่านว่าทำได้แล้ว ค่ะ ตรงเรื่องของการล้างเรื่องนี้ ถ้าเราคิดให้มันสุดๆแบบพี่แอลคิดนั่นแหละค่ะ มันเป็น คือเราพิจารณาไปจนให้มันเป็น ขีดที่แบบสูงสุดที่มันจะเกิดขึ้นได้อะ แล้วทีนี้มันก็จะได้ดีกว่านั้นอ่ะดีกว่านั้นก็ดีแล้วอย่างเงี้ย ดีกว่านั้น ก็ดีแล้วถ้ามันจะต้องพรากด้วยเหตุนี้มันก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่า เหตุที่จะพรากคือเรื่องนี้เพราะว่าพี่แอลสรุปแล้วไงคะว่ามันต้องพรากอยู่แล้ว แต่มันจะพรากด้วยเหตุไหนเท่านั้นเองแต่เหตุที่เราคาดเดาได้หรือเดาไม่ได้มันก็พรากเหมือนกัน แล้วเรามันก็มาหลอกให้เราได้เอามาคิดกังวลนะแต่ว่าตัวที่ทำให้จับความรู้สึกได้นี่มันคือจุดที่พี่แอลจะต้องผ่านนะคะ คือมันเป็นตามลำดับอยู่แล้วแม้โจทย์เขาก็มาตามลำดับอยู่ เราตรงการปฏิบัติของเราเพราะจริงๆทุกคนไม่ได้อยากให้พี่แอลห่วงเขานะ ทุกคนเขาก็ปรารถนาดีกับพี่แอลนะแล้วเขาก็สิ่งที่เขาทำน่ะมันคือสิ่งที่เขาเลือกว่ามันเป็นความสุขที่เขาได้อาศัย เขาได้อาศัยเนี่ยเขาแต่ทีนี้น่ะเขาไม่ได้อยากให้มันเกิดความทุกข์กับใครเลยนะคะ แม่ไปเป็นทุกข์กับเขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาปรารถนา ข้อหนึ่งนะคะไม่ใช่สิ่งที่เขาปรารถนาแม้แต่พี่แอลเองก็ไม่ได้ปรารถนา และพี่แอลก็รู้ชัดแล้วเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา จะตายด้วยเหตุอะไรมันก็ตายเหมือนกันนั่นแหละ ทีนี้เราก็พร้อมจะยอมรับเรื่องการพราก กับทุกชีวิตอยู่แล้ว มันก็ไม่มีอะไรจะต้องห่วงใคร ตรงนี้เนี่ยเรา ถ้าเราพิจารณาไปสุดๆซ้ำๆอ่ะว่าทุกคนต้องจากกันอยู่แล้วคิดว่าพี่แอ๋วจะ ที่มันค่อยๆคลายลงนี่มัน จะหายไปได้ในที่สุดค่ะเพราะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นน่ะยังไงเราก็ไปปิดกั้นมันไม่ได้หรอกเพราะว่าวิบากของใครก็ของใคร นะคะที่จะต้องรับ แล้วเราก็รู้ว่าทุกชีวิตมีโอกาสที่จะได้ชดใช้ในเรื่องถึงแก่ชีวิตไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามเพราะทำวิบากมาอยู่แล้ว แม้แต่เราอ่ะเราไม่ได้เราเนี่ย เราก็มีวิบากที่จะมีความเสี่ยงกับแบบนั้นได้นะคะ เราอยู่ดีๆเราก็อาจจะถูกรถชนก็ได้ ใช่ไหมคะเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้จริงๆนะเราก็ทำไม่ดีมาเหมือนเขาอะแหละ ที่บอกว่าชีวิตของเขาอ่ะชีวิตของเขาตอนนี้มันตกอยู่ในความเสี่ยงนะสิ่งที่ทำมันมีโอกาสมีวิบาก มากเท่านั้นเท่านั้นจริงๆสิ่งเหล่านั้นน่ะสิ่งที่ ทำเนี่ยเราก็เคยทำมานั่นแหละเราก็เคยทำเหมือนกันสิ่งที่อย่างเช่นเบียดเบียนชีวิตอื่นใช่ไหมคะ ก็ไม่ใช่เราจะไม่เคยเบียดเบียนแล้วไม่ใช่ว่าเราจะได้ไม่ต้องชดใช้ เราก็จะต้องได้ชดใช้เหมือนกันเขาก็ต้องได้ชดใช้เหมือนกันแหละเขาก็เบียดเบียนมาเหมือนกัน ถ้ามันจะต้อง มามีเหตุที่จะพรากชีวิต จากเรื่องของอุบัติเหตุ เราก็ต้องยอมอย่างเงี้ยถ้าเราคิดยอมไปแล้วมันยอมสุดแล้วอย่าง ไม่เกิดขึ้นก็คือมันก็ดี กว่านั้นถ้ามันเกิดขึ้นเราก็ทำใจยอมแล้วมันก็จะจบไปได้ แต่ถ้าไม่เกิดกับชีวิตเราเราก็ไม่ได้รู้ว่ามันยังเหลือหรือไม่เหลือ มันจึงเป็นเรื่องที่เราจะยินดีได้ค่ะว่านี่มันเป็นโจทย์อีกขั้นหนึ่งนะว่าเราก็จะได้ปฏิบัติกับโจทย์นี้ เป็นโจทย์ที่ยากถ้ามันง่ายเราก็ผ่านมาหมดแล้วนะคะไม่ง่ายมันง่ายมันก็ไม่ได้มาคิดแล้วเนาะมันถูกเอาออกจากบัญชีไปแล้ว <laughs> มันก็จะมีอันที่เหลือนี่แหละที่จะมาเข้ามาให้เป็นโจทย์เป็นระยะระยะนะคะ ค่ะ ตรงนี้ถ้าพี่แอ๋ววางใจได้สนิทนะทุกคนก็จะสบายใจค่ะทุกคนก็จะสบายใจไม่ได้เบียดเบียนเรา เขาไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันเบียดเบียนเรา เพราะว่าเราไปรับเอามาเบียดเบียนตัวเอง มันก็เลยทำให้เขาคอยมีวิบากจากการที่เบียดเบียนเราอะค่ะ เบียดเบียนเรานี่เราล้างได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีวิบากเรื่องนี้เนาะ กับพฤติกรรมของเขาเขาไม่ได้เจตนาทุกคนไม่ได้เจตนา ค่ะ โอเคนี่ชีวิตคุณแม่เอามีคุณแม่โสภาจะมาแบ่งปันกับเชิญคุณแม่
ขอบพระคุณค่ะคุณรู้
จะมาแซวน้องแอวค่ะ ทำมา จำไม่ได้
<laughs>
<laughs> หนีขึ้นเขาลงห้วยที่ทำให้พ่อแม่ต้องเป็นห่วงนะคะทำมาเอง
พี่โสยังจำได้อยู่อีกว่าหนีเขาขึ้นเขาลงห้วยจริงๆเราทำมากกว่านั้นอีกนะคะพี่โสเราทำให้พ่อแม่ทุกข์มากกว่าที่ลูกทำให้แอลทุกข์จริงๆพี่แอลทำได้มาเยอะมากค่ะคุณรู้นิดหน่อยทำมาเยอะมากค่ะในเรื่องของทำให้พ่อแม่ทุกข์ค่ะแต่แบบลูกอะจริงๆทำให้เราทุกข์อะน้อยกว่าแอลทำให้พ่อแม่ทุกข์อีกค่ะพี่
ค่ะ แต่ว่าทำไมพี่แอลออกจากทุกข์มันนั้นไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าพี่แอลต้องชดใช้ค่ะ คือชดใช้ที่ทำมานั่นแหละมันก็เลยทำให้พี่แอลออกมาได้ไม่เร็ว เพราะตรงนี้ด้วยตัวนี้ก็คือพี่แอลก็ยอมชดใช้ค่ะถ้ามันจะทุกข์อยู่ก็ยอมทุกข์ แต่ว่าพี่แอลพิจารณาไปให้สุดเลยว่าเราไม่มีความสามารถจะไปปิดกั้นไม่ให้มันเกิดสิ่งที่มันต้องเกิดหรอก แต่เราก็ทำดีที่สุดแล้วซึ่งพี่แอลก็ทำดีที่สุดแล้วตั้งศีลเรื่องการตั้งศีลเพิ่มศีลต่างๆการบำเพ็ญ สิ่งที่เราคิดว่าเนี่ยมันเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านอย่างเงี้ยคือเราก็อยู่ในจุดที่ดีที่สุดแล้วค่ะ มันเป็นเรื่องของถ้าณปัจจุบันไม่มีความกังวลตัวนี้ของเราอยู่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเป็นไปตาม วิบากดีร้ายที่เขาสังเคราะห์กันไม่ใช่กรรมปัจจุบัน แต่ว่าถ้าเรายังมีความอยากอยู่ความ กลัวอยู่เนี่ยค่ะ ตัวนี้แหละมันจะมีวิบากใหม่ของตัวนี้ที่จะเกิดขึ้นด้วย มันทำให้มันเบียดเบียนจิตวิญญาณเราอยู่เนี่ยค่ะ ตรงนี้มันเป็นหน้าที่เราจะต้อง พิจารณาซ้ำๆให้มันออกไปแต่นี่หน่อยว่าอีกไม่นานหรอก พี่เอาสำนึกได้ด้วยก็สำนึกผิดยอมรับผิดกับสิ่งที่ทำมาด้วยค่ะมัน จะลดลงได้เร็วค่ะ แล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อที่ชีวิตของใครๆก็เป็นชีวิตที่ คือ เหมือนเราก็สามารถเมตตาได้ทุกคนอ่ะลูกเราก็เหมือนลูกคนอื่นนั่นแหละลูกคนอื่นก็เหมือนลูกเราอย่างนี้ถามว่าเราปรารถนาดีกับคนอื่นเขาไหมเราปรารถนาดีกับคนอื่นแล้วเราทุกข์กับเขาไหมถ้าเขาไปทำแบบนี้เราก็ไม่ได้ทุกข์ขนาดนี้ใช่ไหมคะ เราก็จับเขาอยู่ในจุดที่ ปรารถนาดีนะแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้ก็คือเท่านี้ก็ได้เท่านี้มันก็จะเหมือนกับที่เราจะรักได้ทุกคนน่ะแต่ไม่ต้องห่วงใครค่ะ ให้มันอยู่ระดับเดียวกับจับเขาไปอยู่ระดับเดียวกับผู้อื่นแต่เราปรารถนาดีกับทุกคนนะผู้อื่นแบบไม่ใช่ว่า ผู้อื่นแล้ว เราไม่ได้ปรารถนาดีก็ไม่ใช่ ปรารถนาดีกับทุกคนแต่ไม่ห่วงใคร
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณรู้
ค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ นี่ผู้คนมีลูกนะคะ ทีนี้น้องแทมยิ้มอยู่นะคะ หัวเราะ หัวเราะ เพราะว่าไม่ได้มีพันธะนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเด็กก็มีห่วงผู้ใหญ่นะคะ เชิญแทมค่ะ แทมน้ำน้อมศีลนะคะ